ในกรณีที่รถเรานะครับ ยางแตกสตาร์ทไม่ติด รถเสียเกียร์พังหม้อน้ำรั่ว ลืมกุญแจไว้ในรถ ผมนะครับ อุดมศักดิ์ประกันภัยเนี่ยแนะนำครับประกันชั้น 3 พิเศษแคมเปญนี้ จะมีเจ้าหน้าที่บริการช่วยเหลือพิเศษ 24 ชั่วโมง หรือในกรณีที่รถเรานะครับเสียฉุกเฉินไปต่อไม่ได้เนี่ยก็จะมีรถสไลด์นะครับ มาสไลด์รถเราไปให้อู่ 150 กิโลเมตร ปีหนึ่งเนี่ยใช้ได้ 3 ครั้ง หรือถ้าหากว่าเราเนี่ยขับเพลินจนน้ำมันหมดนะครับ ก็มีบริการเติมน้ำมันให้ครับ ครั้งละ 10 ลิตร ปีละ 3 ครั้งเหมือนกัน ที่ผมบอกมาทั้งหมดนี้นะครับ เป็นประกันรถยนต์ชั้น 3 พิเศษครับสำหรับรถเก๋งนะครับ รถกระบะ 4 ประตู หรือว่ารถ SUV เนี่ยเบี้ยประกัน 2,600 บาทครับต่อปี ถ้าเป็นรถกระบะแคปนะครับ หรือกระบะตอนเดียวเนี่ยเบี้ยประกัน 3,600 บาทต่อปี หรือนะครับจะเป็นรถตู้นะครับรถตู้ส่วนบุคคลเนี่ย 4,600 บาทต่อปี ถ้าเป็นรถตู้รับจ้างนะครับที่ใช้ในเชิงพาณิชย์เนี่ยเบี้ยประกัน 7,600 บาทต่อปีครับ ความคุ้มครองจุกๆแบบนี้นะครับ มีอยู่ที่บริษัทนี้บริษัทเดียวนะครับ เป็นแคมเปญชั้น 3 พิเศษนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนนะครับ ที่ใช้รถเก่าเนี่ยรถเนี่ยมีโอกาสเสียมากกว่าชนเนี่ยอยากได้บริการนี้ก็ติดต่ออุดมศักดิ์ประกันภัยมาได้นะครับ ผมให้คำปรึกษาฟรีครับ